สวัสดีครับผมนายกัน สวัสดีครับผมนายกันตพงศ์วิเศษโชค อ่ามาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ รหัสหกเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองศูนย์ครับ อ่า โดยธุรกิจของผมนะครับที่ได้จัดทำก็จะเป็น อ่าน้องกันพาเที่ยวเขาเมนนะครับ โดยที่เขาเมนนะครับไม่ใช่เป็นแค่ภูเขาที่มีแต่ความศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่า แล้วก็ทางวัฒนธรรมนะครับแต่ยังเป็นความสัมพันธ์ ในการช่องท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแล้วก็การเดินป่าโดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยแล้วก็ชอบสัมผัสป่า อย่างลึกซึ้งนะครับ ต่อมานะครับอ่าอันนี้จะเป็นคำถามครับ ต่อมาครับอ่าคำถามแรกครับ อ่าจากที่ผมไปสอบถามคนทั้งแปดคนแล้วก็ได้ ดับเบิลยู เอช question มาทั้งแปดฉบับนะครับ โดยคนที่ซื้อนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่สอบถามมาก็จะเป็นนักศึกษาหรือว่าคนที่ชอบในการธรรมชาติบำบัดนะครับชอบการพักผ่อน แล้วก็ซื้ออะไรนะครับอ่าซื้อในประสบการณ์ในการเดินป่า ใต้นะครับโดยไม่ซ้ำใคร แล้วก็ได้ความสงบแล้วก็โอกาสได้เห็น ภาพหรือวิวสวยๆถ่ายรูปอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีส่วนร่วมต่อชุมชนด้วยครับ อ่าต่อมาซื้อทำไมครับอ่าเหตุผลที่ต้องซื้อนะครับ คือต้องการพักผ่อนหรือว่าหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ทดสอบความสามารถตัวเองทางกล้า ทางกายแล้วก็จิตใจครับ คนที่มีอิทธิพลนะครับส่วนใหญ่ก็จะได้อิทธิพลมาจากอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็การแนะนำการท่องเที่ยวต่างๆในช่องทางออนไลน์นะครับ แล้วก็จะมีรีวิวต่างๆด้วยครับแล้วก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนที่ชวนมาหรือว่ากลุ่มคนเดินป่าที่มาครับ ต่อมาครับเมื่อไหร่นะครับโดยที่เขาเมนนะครับส่วนใหญ่เราจะเดินป่ากันช่วงประมาณหน้าหนาวนะครับ โดยจะเป็นช่วงที่มีหมอกสวยแล้วก็มีป่าเขียวชอุ่มครับ แล้วก็จะเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับวันหยุดที่แบบมีคนว่างกันชวนเพื่อนออกทริปเดินป่าอะไรพวกนี้ครับ ต่อมาครับซื้อที่ไหนครับส่วนใหญ่เน้นเป็นทางแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็ มีการติดต่อผ่านไกด์หรือว่าเอเจนซี่ แล้วก็ทาง commu ในการเดินป่าครับ ซื้ออย่างไรครับโดยเราก็ส่วนใหญ่เราก็ จะให้ซื้อเป็นทางออนไลน์มีการจองคิวโอนเงินมัดจำแล้วก็นัดวันครับ ต่อมานะครับอ่าเราจะมาอธิบายความแตกต่างกันนะครับ ความแตกต่างของ บี เอ็ม ซี และฉบับเก่าและ บี เอ็ม ซี ฉบับใหม่นะครับ เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์และออกแบบโมเดลธุรกิจถูกพัฒนา แล้วก็ มอง ธุรกิจทั้งหมดไม่ว่าต่อมาโดยมีการพัฒนา บี เอ็ม ซี ให้เหมาะสมธุรกิจโดยเฉพาะสตาร์ทอัพ ที่มีความแน่ไม่แน่นอนสูงแล้วก็ต้องการความยืดหยุ่นในการทดลอง ด้วยครับแล้วก็ โดยที่เป็น บี เอ็ม ซี นะครับ ก็ ถ้าเรามามอง ที่ บี เอ็ม ซี ฉบับเก่านะครับ จุดเน้นหลักอ่า จุดเน้นหลักนะครับวิเคราะห์โครงสร้างธุรกิจโดยรวมนะครับแต่ว่าฉบับใหม่ก็จะเป็นการแก้ปัญหาลูกค้าแล้วก็ทดสอบโมเดลครับกลุ่มเป้าหมายครับโดยฉบับเก่าก็จะเป็นกลุ่มที่มีความมั่นคง แต่ฉบับใหม่จะเป็นผู้ที่แบบเริ่มต้นธุรกิจหรือว่าสตาร์ทอัพครับ เน้น ปัญหาลูกค้านะครับ บี เอ็ม ซี ฉบับเก่าก็จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ครับ โดยที่ บี เอ็ม ซี ฉบับใหม่ก็จะเน้นนะครับ อ่าช่องทางแล้วก็พันธมิตรนะครับอ่า ทาง บี เอ็ม ซี ฉบับเก่าจะเน้นพวกช่องทางแล้วก็พันธมิตรซะเยอะกว่าฉบับใหม่ครับ แล้วก็ข้อได้เปรียบนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่ครับแต่ว่า ฉบับใหม่มันก็จะดูยืดหยุ่นกว่าครับ อืม ต่อมาครับอ่าก็อธิบายเกี่ยวกับการปรับ บี เอ็ม ซี ฉบับเก่าฉบับใหม่ให้ สอดคล้องกับผลวิเคราะห์นะครับ โดยที่เราก็รู้กันแล้วครับว่า บี เอ็ม ซี ฉบับเก่าฉบับใหม่ มันแตกต่างกันยังไง โดยเรามาเข้า ที่เกี่ยวกับธุรกิจผมดีกว่าครับ โดยธุรกิจผมนะครับอ่า กลุ่มลูกค้านะครับก็จะเป็น วูนะครับ คือ นักศึกษาแล้วก็คนที่ชอบในการเดินป่านะครับปัญหานะครับจะเป็นวายโดยความเครียดในการเรียนหรือว่าการไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับ แล้วก็ ทางแก้ปัญหานะครับจะเป็นวอสอ่าเส้นทางเดินป่าแล้วก็ มีวิวสวยแล้วก็มีไกด์ดูแลครับ แล้วก็คุณค่าเฉพาะก็จะเป็นประสบการณ์ในการเดินป่าไม่เหมือนใครครับแล้วก็ข้อได้เปรียบโดยเราที่เราจะเน้นสร้างบรรยากาศแล้วก็ใกล้ชิดกับชุมชนครับ ช่องทางนะครับก็จะมีเป็นแวร์นะครับโซเชียลมีเดียเว็บไซต์แล้วก็การแนะนำจากชุมชนหรือไกด์ต่างๆครับ รายได้ครับส่วนใหญ่เราจะได้รายได้จากค่าบริการไกด์แล้วก็ ที่เราจองมา แล้วก็ พอเป็นรายได้แล้วเราก็จะกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนด้วยครับ โดยเวลาเราจ้างเราก็จะจ้างไกด์ชุมชน พักที่พักชุมชนด้วยครับ แล้วก็ต้นทุนนะครับ เราจะมีต้นทุนค่าไกด์ค่าอุปกรณ์ ค่าสิ่งของอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าต้นทุน cost เราหนักๆมันก็จะเป็นค่าที่เราต้องจ้างไกด์ แล้วก็ตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดเราจะเป็นผู้คนที่มาเดินป่ากับเราแล้วก็ความพึงพอใจรีวิวแล้วก็รายได้ โดยรีวิวเราจะเน้นไปทางแพลตฟอร์มออนไลน์มากกว่าครับ แล้วก็พันธมิตรนะครับ เมื่อเราเดินป่าเราทำธุรกิจเชิงพักผ่อนบำบัดแล้วก็ เราให้ใกล้ชิดกับชุมชนมากเราก็จะมีพันธมิตรเป็นชุมชนไกด์ท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานการท่องเที่ยวที่พักและอาหารที่มา support พวกเราครับ สำหรับวันนี้ผม ขอบคุณมากครับ